โย่เลยโย่เลยโย่โยนด้วยกันโยนด้วยกันโยนด้วยกันมาละฮะหนึ่งคนละเชิญเลยฮะใครฮะผู้ชายก็ได้น้ครับตุยตุยจ๋าข้างในตอนแดนผักไว้ไหมป่ะจ๊ะเจอเขาบอกว่าข้างในเนี่ยตอนแดนสีเทาไปเรียบร้อยนะคะ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะฮะต้องซ้อมกูโดดก่อนไหมอ่ะเอออึ๊บเดี๋ยวพี่ทำนะครับลับเดินส้อมส้ม

ดี๋ยวเดี๋ยวผมผมขอญาตนิดหนึงห่งผมชอบเสียงหัวเราะของคนที่ได้ช่อดอกไม้วันนี้มากเลยอ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์นินหดหนึ่งรับสัมภาษณ์ดีเดี๋ยวก่อนขอเสียงหัวเราะมาสักครู่นี่ใส่ไม้สักนิดหนึง <c oughs> ่งหลังจากขอรับช่อดอกไม้แล้วหัวเราะว่า <c oughs> อ๋ <c oughs> อ <c oughs> ไม่ได้เปิดไม้เค่ะเมื่อกี้เอาไม้อากจะาล้วง รับด้วยความยินดีดีใจหรือรับได้ด้วยความสาใจมีมีอะไรฝากนะฮะไม่มีค่ะพอดีมีคนฝากมาให้มาช่วยคนไหนคนไหนชี้เลยครับคนไหนคนชี้ข้างหลังค่ะข้างหลังยกมือนะครับคนไหนฮะพอดีพี่แกโสดค่ะอเอางี้ต่อเมื่อมารับแทนขอเชิญตัว